ทหารนายนี้เอาเสื้อคลุมปืนของเขาจากนั้นก็เอาหมวกวางลงไปเขาทำเป็นหุ่นจำลองจากนั้นเขาก็ยกหุ่นนั้นขึ้นหวังจะล่อให้พลซุ่มยิงออกมาเพื่อหาตำแหน่งของเขาแต่พลซุ่มยิงกลับไม่หลงกลมิหนำซ้ำหมวกยังร่วงลงมาด้วยซ้ำแผนการพังไม่เป็นท่าเขาไม่สามารถล่อให้ศัตรูเปิดเผยตำแหน่งได้เลยเขาติดอยู่หลังกำแพงไม่มีทางหนีส่วนอีกฝั่งคือพลซุ่มยิงฝีมือดีจากอิรักและวิทยุสื่อสารของเขาก็เสียเพื่อนร่วมรบของเขาถูกยิงไปก่อนหน้านี้แถมน้ำก็หมดสถานการณ์บีบบังคับจนเขาหยิบปืนพกขึ้นมาและกำลังตัดสินใจบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าทำทันใดนั้นเขาก็เห็นวิทยุสื่อสารอีกเครื่องอยู่ไม่ไกลเขาเลยใช้ลวดผูกกับไม้ทำเป็นตะขอพยายามจะเกี่ยววิทยุสื่อสารกลับมาแต่ระยะก็ยังไกลเกินจะดึงมาได้โชคดีที่มีลมจากทะเลทรายพัดผ่านมาทำให้ฝุ่นตลบไปทั่วและเขาใช้โอกาสนี้รีบวิ่งออกไปเพราะรู้ว่านี่คือจังหวะเดียวที่พลซุ่มยิงจะมองไม่เห็นเขาจึงคว้าเอาทั้งวิทยุและของจำเป็นกลับมาได้สำเร็จเขารอให้ลมพัดมาอีกครั้งแล้วรีบวิ่งกลับไปหลบหลังกำแพงเดิมแต่คราวนี้พลซุ่มยิงไม่พลาดลั่นไกทันทีเขารีบพุ่งตัวหลบทำให้กระสุนเฉียดไปอย่างหวุดหวิดพลซุ่มยิงโกรธจัดจึงยิงใส่กำแพงไม่หยุดทำให้เขาต้องรีบหนีไปหลบหลังอีกฝั่งของกำแพงเขารีบเปิดกระเป๋าและดื่มน้ำที่แทบไม่เหลืออยู่ด้วยความกระหายอย่างหนัก จากนั้นเขาก็พยายามเปิดวิทยุสื่อสารแต่เขากลับพบว่าวิทยุสื่อสารเสียแล้วความสิ้นหวังกลับมาอีกครั้งแถมขาของเขายังถูกยิงเขาจึงตัดสินใจหยิบมีดสั้นออกมาอดทนต่อความเจ็บปวดเพื่อนำกระสุนออกจากแผลด้วยตัวเองทันใดนั้นเขาก็หมดสติไปด้วยความเจ็บปวด ไม่นานอีกาตัวหนึ่งก็บินมาเกาะที่ขาและจิกกินแผลทำให้เขาสะดุ้งตื่นด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งเขารู้ว่าเขาต้องหนีให้ได้ในคราวนี้ เขาเหลือบไปเห็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงตกอยู่บนพื้นจึงเอาเชือกผูกติดกับไม้แล้วเกี่ยวปืนกลับมาแต่ในปืนมีกระสุนเพียงหนึ่งนัดเท่ากับเขามีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดังนั้นเขาจึงตัดสินใจครั้งสำคัญพังกำแพงที่เขาใช้หลบมาตลอดลงไปจากนั้นเขารีบตั้งปืนไรเฟิลซุ่มยิงเล็งเป้าไปยังกองขยะพลซุ่มยิงอีกฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนเขาจึงสามารถระบุตำแหน่งของศัตรูได้เขาตัดสินใจลั่นไกทันทีแต่เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองยิงโดนหรือเปล่าจากนั้นเขาค่อยๆยืนขึ้นกางแขนออกมาอย่างกล้าหาญและโชคดีที่ยังไม่โดนยิงทำให้เขาเชื่อว่าตัวเองยิงโดนศัตรูเข้าให้แล้วจากนั้นเขาถูกช่วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์แต่เมื่อบินผ่านกองขยะกระสุนก็พุ่งมาถูกนักบินทันที ชัยชนะที่เราคิดว่าได้มาอาจเป็นกับดักของศัตรูและจงอย่าประมาทแม้แต่ในวินาทีสุดท้าย